สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำงานเจลนูนนะคะ แบบทำยังไงไม่ให้ไหลนะคะ ก็จะมี 2 ตัวนี้เลยค่ะ ที่แบบว่าทำแล้วก็ไม่ไหลนะคะ ส่วนพู่กันนะคะ ก็ใช้ตามอังได้เลยค่ะ อังก็จะใช้พู่กันยาวหน่อยนะคะ อันนี้ก็ใช้ตัวเจล2ตัวนี้มาผสมกันนะคะ แล้วก็เวลาคนก็คนเบาๆนะคะ ไม่นั้นเขาจะเกิดฟองอากาศนะคะ อังใช้ตัว2ตัวนี้นะคะ ก็ผสมกันเขาก็จะไม่ไหลนะคะ แล้วก็คุมงานได้ดีนะคะ หลังจากที่เราเพ้นนะคะ เพ้นทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็ลง top นะคะให้เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อังก็จะใช้เจลนูนนะคะ มาปั้นทีหลัง แล้วก็ลงก็จะลงเป็น2รอบนะคะ ก็คือเราสามารถจบงานได้เลย เพราะว่าตัวเจล AS เขามี hard top ในตัวนะคะ เราก็ไม่ต้องลง top อีกรอบ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจบงานไม่ต้องลง top อะไรทั้งนั้นค่ะ ก็จะได้ใสๆวิ้งๆแบบนี้เลยนะคะ